ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง 37 วัดดังที่สายมูและสายขอพรไม่ควรพลาดนะครับ เรามาเริ่มกันที่สถานที่ที่1นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะครับ อยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าเขาคิชฌกูฏ หรือเขาพระบาท ท้องที่อำเภอมะขาม และอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี การนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏนะครับ จะเปิดให้ขึ้นไปสักการะแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้น โดยตามประเพณีนะครับ ในช่วงระหว่างขึ้น1ค่ำเดือน3ถึง1ค่ำเดือน5และจะมีวิธีบวงสรวงก่อนเริ่มเปิดให้ขึ้นเขานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเดินทางไปขอพรที่นี่ ต้องวางแผนการเดินทางและเตรียมความพร้อมกันก่อนนะครับ ความเชื่อของการขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ ส่วนมากเขาจะขึ้นไปทำการขอพร โชคลาภ การงาน และการเงินนะครับ ต่อมานะครับ สถานที่ที่2นะครับ วัดเขาวงพระจันทร์ วัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ตั้งอยู่ในตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ถือเป็นภูเขาที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดลพบุรีนะครับ โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 650 เมตร ส่วนระยะทางเดินตามแนวบันไดจะมีความยาวประมาณ 1,680 เมตร และบริเวณตีนเขาเป็นที่ตั้งของวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ อันเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวอำเภอโคกสำโรงและชาวลพบุรีเป็นอันมาก ที่ได้ชื่อว่าเขาวงพระจันทร์เนื่องจากในปีพ.ศ. 2496 นะครับ หลวงพ่อโอภาสีได้ขึ้นมาบนเขาแห่งนี้ และเห็นว่าบริเวณเขาทั้ง4ด้านเป็นรูปเขาโค้ง มองทางไหนก็เห็นเป็นวงโอบล้อมอยู่ จึงขนานนามว่าเขาวงพระจันทร์นับตั้งแต่นั้นมา ความเชื่อของการขึ้นเขาวงพระจันทร์นะครับ ก็จะขึ้นไปขอพร ขอให้ประสบความสำเร็จ ผ่านพ้นความยากลำบาก พิสูจน์รักแท้ ทำให้คู่รักนะครับ รักกันมากขึ้น ต่อมานะครับ สถานที่ที่3นะครับ ปู่ม่าน ย่าม่าน วัดภูมินทร์ จังหวัดน่านนะครับ วัดภูมินทร์เป็นวัดคู่เมืองน่าน มีภาพจิตรกรรมฝาผนังชื่อดังนะครับ ชื่อปู่ม่าน ย่าม่าน หรือ กระซิบรักบรรลือโลก ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่นะครับ สมัยเจ้าอนันตวรฤทธิเดช ปลายสมัยรัชกาลที่4 จิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงเขียนขึ้นในช่วงนี้ภาพกิจกรรมหรือ ฮู้แต้มในวัดภูมินทร์เป็นชาดกในพุทธศาสนา บางภาพนะครับสะท้อนวิถีชีวิตของคนสมัยนั้น ความเชื่อของปู่ม่านย่าม่านวัดภูมินทร์นะครับ เขาจะขึ้นไปขอพรให้ความรักมีความมั่นคงยืนยาวครับ ต่อมาสถานที่ที่ 4 นะครับ พระตรีมูรติ อยู่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ พระตรีมูรติเป็นที่รู้กันว่าขึ้นชื่อเรื่องขอพรความรัก ใครที่อยากมีคู่ไม่อยากอยู่อย่างเดียวดาย ก็มักนิยมมาขอพรกันที่นี่นะครับ โดยพระตรีมูรติ แปลว่ารูปสามความหมายคือรูปสามองค์ของเทวะ หรือธรรมชาติที่ทรงอำนาจ คืออัคคี วายุ และสุริยะ ซึ่งเป็นการรวมพลังของเทพเจ้าทั้ง3นะครับ ได้แก่พระพรหม พระอิศวร และพระวิษณุเป็นหนึ่งเดียว การขอพรนะครับ ส่วนมากจะขอพรเกี่ยวกับชีวิตรักและการงานครับ ต่อมาสถานที่ที่ 5 นะครับ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ ย่านถนนข้าวสาร เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชหลายพระองค์ มีสถาปัตยกรรมเก่าแก่สไตล์จีนผสมกับไทย ภายในพระอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปสำคัญอยู่2องค์คือ พระพุทธสุวรรณเขต หลวงพ่อโตนะครับ และพระพุทธชินสี เป็นการเสริมสร้างดวงชะตา และขอพรให้ชีวิตปราศจากอุปสรรค ต่อมานะครับ สถานที่ที่ 6 นะครับ วัดพรามณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ วัดหลวงพ่อปากแดงมีชื่อเสียงนะครับ ในเรื่องการให้โชคหรือเลขเด็ด เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดนครนายก และถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ชื่อดังวัดหนึ่งในจังหวัด ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลายเดินทางมาสักการะพระพุทธรูปที่วัดนี้เป็นจำนวนมาก และที่มาของชื่อนั้นนะครับ มาจากบริเวณปากขององค์พระมีสีแดงเหมือนมีผู้นำลิปสติกไปทาไว้นะครับ ส่วนมากนะครับเขาจะไปขอพรเรื่องการเสี่ยงโชค ขอโชคลาภ การงาน และการเงินครับ ต่อมานะครับสถานที่ที่ 7 นะครับ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กรุงเทพ พระประธานในอุโบสถวัดกัลยาณมิตร เป็นพระพุทธไตรรัตนนายก หลวงพ่อโตหรือซัมปอกง เพียงองค์เดียวในประเทศไทยที่เป็นพระพุทธรูปหล่อปางป่าเลไล สถาปัตยกรรมในแบบสมัยรัชกาลที่ 3 ผสมผสานศิลปะของไทยและจีน ส่วนมากนะครับเขาจะไปขอพรกันเรื่อง ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย และมีมิตรไมตรีที่ดี ต่อมานะครับสถานที่ที่8นะครับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหาร หรือวัดโพนะครับ วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพ เป็นวัดประจำรัชกาลที่1นะครับที่มีพระนอนองค์ใหญ่พระพุทธไสยญาตินะครับ และพระพุทธเทวปฏิมากรให้สักการะกราบไหว้และยังมีพระเจดีย์ รูปปั้นฤาษีดัดตนอยู่บริเวณรอบวัด ให้ได้เดินชมกันด้วยนะครับส่วนมากเขาจะไปขอพรกันเรื่องความรักและชีวิตให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ต่อมาสถานที่ที่9นะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมีชื่อเดิมว่า วัดพระธาตุผาแก้วเคยเป็นสถานปฏิบัติธรรมโดยที่มาของชื่อนะครับผาซ่อนแก้วนั้นมาจากเรื่องเล่าว่ามีชาวบ้านหลายคนเห็นลูกแก้วลอยเหนือฟ้า และลับหายเข้าไปในถ้ำที่อยู่บนยอดผา ซึ่งชาวบ้านนะครับเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาจึงถือว่าสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่มงคล มีความศักดิ์สิทธิ์และเรียกตามๆกันมาว่าผาซ่อนแก้ว ส่วนมากนะครับเขาจะไปขอพรกันให้มีความเจริญในชีวิตการงานการค้า และขอให้มีความสุขสงบครับ ต่อมาสถานที่ที่10นะครับ วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารหรือวัดหลวงพ่อโตกรุงเทพนะครับเคยเป็นพระตำหนักและหอประทับที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีหอพระไตรปิฎกสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับพระพุทธรูปสวยงามตามประเพณีแบบไทยส่วนมากนะครับเขาจะไปขอพรกันเรื่องการงานและขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังกึกก้องกังวานเหมือนระฆัง ต่อมานะครับสถานที่11นะครับ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรนะครับ เจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่เรียกกันว่าเสด็จเตี่ยนะครับเป็นผู้ปฏิบัติราชการในราชนาวีไทยเพื่อรักษาเสถียรภาพแห่งกองทัพเรือไว้ และเป็นหมอของชาวบ้านที่ดูแลรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ส่วนมากนะครับเขาจะไปขอพรกันเรื่องการค้า การงาน การเงินโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพและเรื่องการเรียนครับ ต่อมาสถานที่ที่12นะครับ ศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณกรุงเทพ ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ ย่านใจกลางเมืองกรุงเทพ เดินทางค่อนข้างจะสะดวกนะครับ โดยพระพรหมเอราวัณถือเป็นเทพประจำทิศเบื้องบน ถ้าได้มากราบไหว้นะครับ ขอพรก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ ส่วนใหญ่คนจะนิยมมาขอเรื่องการงานให้ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ ได้งานใหม่ หรือได้เลื่อนขั้น ซึ่งควรจะบูชาพระพรหมให้ครบทั้ง4พัก 4ทิศ คือด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก และด้านภาพรวม ควรเริ่มจากการไหว้พระพรหมจากพักแรกแล้วเวียนขวามือของเรานะครับ หรือทางพระหัตถ์ซ้ายของพระพรหมจนถึงพักสุดท้าย หรือบนบานด้วยละครลำ ต่อมานะครับ สถานที่ที่ 13 นะครับ ศาลพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวาง หรือที่เรียกกันว่าเทวาลัยพระพิฆเนศกรุงเทพนะครับ ตั้งอยู่ที่สี่แยกห้วยขวางถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพ เปิดให้เข้ามาสักการะบูชาได้ทุกวันนะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพิฆเนศ1เศียร4กร ประดิษฐานในปางยืนประทานพรหรือท่ายืนนะครับ ประทานพรบนดอกบัวบานในความเชื่อของชาวพุทธและพราหมณ์ เชื่อว่าพระพิฆเนศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน การเรียนและสติปัญญา หลายคนที่กำลังมีปัญหานะครับ เรื่องงานเช่นตกงาน งานมีปัญหา หรืออยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน จึงมักจะมีการกราบไหว้และขอพรจากพระพิฆเนศที่นี่ นอกจากนี้นะครับ ที่ศาลแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ด้วยกันนะครับ เช่น พระราหู พระตรีมูรติ พระวิสัญชนู พระศิวะ และพระแม่อุมาเทวีด้วย สถานที่ที่ 14 นะครับ ศาลหลักเมืองใกล้พระบรมมหาราชวังกรุงเทพ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครครับ เป็นศาลที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ตามธรรมเนียมนะครับ พิธีพราหมณ์ว่าก่อนที่จะสร้างเมืองจะต้องทำพิธียกเสาหลักเมืองในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองที่จะสร้างขึ้น ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ ตั้งอยู่บริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของท้องสนามหลวง ตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังนะครับ ถนนหลักเมือง แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร จุดสำคัญของศาลหลักเมืองคือเสาหลักเมืองนะครับ ที่ได้ทำพิธียกเสาขึ้นเมื่อวันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2325 เดิมทีเสาหลักเมืองมีเพียงศาลาปลูกไว้กลางแดดกันฝนเท่านั้น จนชำรุดลงอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 4 จึงโปรดเกล้าให้ทำขึ้นใหม่อีกเสาหนึ่ง ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงทำให้ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครมีเสาหลักเมือง 2 ต้น เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผู้คนนะครับนิยมมาขอพรกันโดยเฉพาะในเรื่อง หน้าที่การงานเช่นขอให้ได้งานใหม่ สอบข้าราชการติด หรือต้องการหน้าที่การงานที่มั่นคง รวมถึงนะครับ ขอไหว้ขอพรให้เกิดความโชคดี เสริมมงคลในชีวิตครับ ต่อมานะครับ สถานที่ 15 นะครับ หลวงพ่อโต วัดป่าเลไลวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี วัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโต พระคู่บ้านคู่เมืองที่มีความเชื่อว่า ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ทำให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ผู้คนต่างพากันมากราบไหว้สักการะขอพรที่นี่กันนะครับ โดยเรื่องที่นิยมขอส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเรื่องของการขอพรคือหน้าที่การงาน การเรียน การขอให้สอบเข้าที่ต่างๆได้ หรือขอให้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้การส่งเสริมอุปถัมภ์ทำให้ราบรื่นในหน้าที่การงาน และมีชื่อเสียงโด่งดังครับ ต่อมานะครับ สถานที่ที่ 16 นะครับ วัดป่าแดด จังหวัดเชียงใหม่ เดิมชื่อว่าวัดดอนแก้วนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2345 และมีการบูรณะมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ โด่งดังในเรื่องของเลขยันต์วัตถุมงคลสายล้านนา เทียน แผ่นยันล้านนา และเครื่องรางของมงคลอย่างตะกรุดมหาหวาน ตะกรุดสาริกาคู่ และแมลงภู่คำ ต่อเงิน ต่อทอง นอกจากนี้นะครับ สายมูทั้งหลายที่ต้องการความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความราบรื่นปราศจากปัญหาวุ่นวาย จะนิยมมากราบไหว้ขอพรกับองค์พระพิฆเนศนามว่า อุตรศรีคณปติ แปลว่าผู้ประทานความสำเร็จในทางทิศเหนือ สร้างจากโลหะสำริดรมดำ มีสี่พระกร ทรงวัชระบ่วง งา และถ้วยขนม ประดิษฐานอยู่ทางทิศใต้ของพระวิหารหลวง โดยมีเสียงเล่าลือกันว่าพระพิฆเนศของวัดป่าแดดแห่งนี้ มีพลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ขอเรื่องงานงานก็ปัง สมหวังดังความปรารถนา ต่อมานะครับ สถานที่ที่ 17 นะครับ ศาลเจ้าพ่อยี่กอหง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย บนดาดฟ้าของสถานีตำรวจพลับพลาชัยครับ จะเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าให้เลขเด็ดที่เหล่านักเสี่ยงโชค มุ่งจะมาบนบานขอโชคลาภกันนะครับ กับศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอหงหรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของศาลเจ้าพ่อยี่กอหงที่ได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าหวยองค์แรกแห่งสยามประเทศ ในอดีตนะครับเจ้าพ่อยี่กอหง เคยมีชีวิตอยู่จริงในสมัยรัชกาลที่ 6 สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับได้สร้างฐานะด้วยการเป็นเจ้าของโรงหวย และชื่นชอบการเล่นหวยอย่างมากทำให้ปัจจุบันนะครับมีผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอในเรื่องโชคลาภและขอเลขเด็ดตามความเชื่อประวัติของท่านนะครับ ต่อมานะครับสถานที่ที่ 18 นะครับ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม ถ้าจะพาสายมูไปไหว้พระขอพรเสริมบุญ สักการะท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีซึ่งเป็นวัดโบราณนะครับตั้งอยู่ริมฝั่งคลองอัมพวาต่อเนื่องกับ คลองผีหลอกอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามโดยมีความเชื่อในหมู่นักเสี่ยงโชคว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความงดงามน่าสักการะ และเป็นที่ร่ำลือกันว่า ขอได้ทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ อีกทั้งยังสามารถเช่าวัตถุมงคลเพื่อนำกลับไปบูชาเพื่อเสริมสิริมงคลได้ด้วย นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับยังมีสิ่งอื่นที่น่าสนใจอีกคือสถานที่ท่องเที่ยวนิยมไปกราบไหว้และเยี่ยมชมกันคือสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อเนื่องโกวิท โบสถ์จตุรมุขหินอ่อนที่มีความสวยงามประณีตวิจิตรการตา จากพื้นโบสถ์ที่ปูด้วยหยกสีเขียวนำเข้ามาจากประเทศปากีสถานและองค์นารายณ์ทรงสุบรรณที่เชื่อกันว่า ช่วยล้างอาถรรพ์ได้ ต่อมานะครับสถานที่ที่ 19 นะครับวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี วัดทับกระดานหรือที่สายเสี่ยงทายตัวเลขรู้จักกันดีในชื่อของ ศาลพุ่มพวงดวงจันทร์ตั้งอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เดิมทีเป็นวัดที่เก็บสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเช่น เสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ ที่ใช้ในการร้องเพลงรูปภาพต่างๆจากข่าวหนังสือพิมพ์นะครับรวมถึงหุ่นพุ่มพวงที่สร้างไว้เพื่อให้แฟนเพลงที่รักได้รำลึกถึง แต่ในภายหลังก็มีผู้คนนะครับเดินทางไปกราบไหว้และบนบานเรื่องโชคลาภขอหวยขอเลข จนถูกรางวัลกันหลายงวดติดต่อกัน ทำให้เป็นข่าวคึกโครมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนต่างเลื่อมใสและเดินทางไปขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงใกล้หวยออก เรื่องทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องเล่า เป็นตำนาน ฟังกันเพื่อความสนุกนะครับขอบคุณมากครับ
ฟังจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ